โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมนาย CROSSBREAKER อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Hamefura Catarina Farm นั่นเองนะครับผมหรือว่าเกม ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับผมที่ทำฟาร์มแนวนี้เนาะ ก่อนอื่นนะครับผมเราก็ต้อง ปึ๊บ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนสักครู่หนึ่งโอเคเราก็ต้องเก็บเงินครับผม ต่อไปเราก็ต้อง ใช้เงินครับผมในการ ทีนี้เราจะทำเป็นพื้นที่นะครับผมกันไปครับผมเรียบร้อยแปลงของเราเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็ทำการปลูก กระหล่ำแล้วกันเนาะ ก็ใช้เวลา เกมโคตรใช้เวลาเลย ติ้งแล้วก็ปลูกต่ออ้าวมีคนมาช่วยว่ะ ใช่ป่ะ อ๋อมีคนมาช่วยครับผม เอาผักเราไปขายเป็นเงินอ๋ออย่างนี้นี่เอง โอเค ยังไม่ได้ อ๋อก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆสิเนาะ เราก็ต้องช่วยนะ ช่วยกันเก็บเวลก่อนอะไรเงี้ย ก็เป็นเกมน่ารักดีนะผม แล้วก็มีคนใช้เรามาไอ้นี่ด้วย อ๋อก็เก็บเวลไปเรื่อยๆเนาะนี่ไงได้แล้วหนึ่งที่ ใช้เงินครับผมถอนหญ้าไป ปึ๊บ ที่ดิน เอาปอโอ้ แพงว่ะ เก็บเงินแป๊บ เก็บเงินแป๊บครับผม ที่ดินมันต้องใช้เงินในการทำงานเนาะ มันก็สะท้อนความเป็นจริงดิ ทุกอย่างก็ต้องใช้เงินนะ เรามีความสุขได้ครับโดยไม่ใช้เงินเว้ยแต่เงินสามารถซื้อความสุขได้ <laughs> อันนี้เรื่องจริงเลยนะ แก้ปัญหาได้กับทุกอย่าง โอเคไป นี่แน่ป่าใหญ่ ก็ต้องใช้เวลา เราก็เก็บเงินกันไป ก็มีคนคอยมาไอ้นี่ให้เนาะ โคตรดีอะ ตัวละครค่อนข้างน่ารักเลยนะ ผมว่านะ ก็เป็นเกมชิลๆดีนะผม สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเกมแนวแบบทำฟาร์มโดยที่เราไม่ต้องไปแบบนั่งรดน้ำพรวนดินเลยประมาณเนี้ยคอยมาเก็บเก็บเก็บอย่างเดียวแล้วก็ภาพค่อนข้างน่ารักเลยนะ ถ้าใครสนใจนะผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้ description อีกเช่นเดิมนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ